สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9 Game ครับ กับ Ragnarok Gravity นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวระหว่างสายโดดกับสาย mix นะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ผมก็ปั้นเลเวล 96 2 ตัวเลยนะครับ ตอนนี้ปั้นเลเวล 96 ทั้ง 2 ตัวนะครับ ค่า status นี่ก็ต่างกันนะครับ สาย mix นะครับ เห็นสาย mix นะครับ ว่าจะมีค่า luck ค่า DEX ค่า INT ค่า AGI ค่า Strength นะครับ ส่วนสายโดดนะครับ จะเน้น AGI กับ DEX เท่านั้นนะครับ ด้วยการมายิงการทดสอบแล้วทำให้ผมข้องใจมากเลยนะครับว่า ATK 125 เท่ากันนะครับ เห็นไหมครับ 125 บวกอาวุธนะครับ เท่ากันเป๊ะนะครับ ไม่มีชุด Shadow นะครับ เห็นไหมครับตัวละครที่เป็นสายโดดที่มี DEX มากกว่านะครับ มันจะทำ damage ได้สูงกว่า 18 หน่วยนะครับ เพราะนี่ก็ห่างค่า DEX เนี่ยมันห่างกัน 18 หน่วยนะครับระหว่าง 52 กับ 54 ทดสอบจากการยิงนะครับ จะอยู่ที่ 325 332 300 นะครับ ประมาณ 300 กว่าๆนะครับ คิอยู่ที่ 470 ส่วนสายโดดนะครับ จะยิงแรงกว่านิดหน่อยนะครับ ต่างประมาณ 12 หน่วยนะครับ คิจะอยู่ที่ 484 นะครับพอผมคำนวณค่า ATK เท่ากันนะครับ ผมคำนวณประมาณนี้นะครับส่วนข้อมูลอันไหนผิดประการใดต้องขอโทษณที่นี้ด้วยนะครับ ความจริงจะโชว์ตอนที่ใส่ของเท่ากันแล้วก็เลเวลเท่ากัน แล้วก็อัพ status ให้ดูความต่างนะครับ แต่อันนี้คือมันเกิดปัญหาว่า ATK อะไรเท่ากันอาวุธเท่ากัน แต่กลับว่าค่า DEX อ่ะไม่เท่ากัน แต่ความแรงมันต่างกันนะครับ อันนี้ผมก็เลยมากดคำนวณคร่าวๆนะครับ โดยการคำนวณนะครับ โดยเอาค่า ATK ผลรวมนะครับ ที่ได้จากค่า DEX ค่า VIT ค่า luck รวมกันนะครับ บวกค่าอาวุธ บวกลูกธนูนะครับ บวกลูกธนูแล้วก็บวกค่า DEX นะครับ แต่ DEX อันเนี้ยผมเลยต้องเอามาหาร 2 นะครับ เพื่อลดหาร 2 จะได้ 36 36 36 บวกผลรวมนี่ครับ100 100 บวก 125 แล้วบวกลูกธนู 25 ก็เป็น 250 บวก 36 นะครับ แล้วก็มาคูณด้วยค่า critical นะครับ 1.7 นะครับ จะได้ 486 โดยประมาณนะครับ โดยประมาณนะครับ นี่ครับว่าค่า critical ก็ออกมาประมาณ 484 นะครับ ส่วนสาย mix สาย mix เหมือนกันนะครับ เอาค่า DEX อะมารวมกันแล้วหาร2นะครับ จะได้ 27 27 บวก ค่าผลรวมของค่า ATK กับอาวุธนะครับ รวมกัน ได้ประมาณ 277 นะครับ มาคูณด้วย 1.7 เหมือนกันนะครับ จะได้ค่าที่ critical ประมาณ 470 นะครับ นี่ครับ ค่า critical 470 ครับผม มันได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเป็นความคิดส่วนบุคคลนะครับ ด้านบนนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่นี่แค่จะมาทดสอบระหว่างสายโดดกับ สาย mix นะครับ เวลามายิงกันนะครับ ว่าความเร็วมันจะต่างกันขนาดไหนอะไรนี่ประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้เรามาเริ่มเลยดีกว่าครับ นะครับ อันนี้ยิงประมาณ 300 กว่าๆนะครับ 333 334 แล้วสาย mix นะครับ ที่มีค่า DEX ค่า luck นะครับ นี่ครับ จะยิงเบากว่านิดนึงครับ แต่ว่านกออกบ่อยมากครับ นี่คือสาย mix นะครับ เห็นไหมครับ เนื่องจากจะให้เร็วขึ้น เราก็จะเริ่มมากดยาเขียวนะครับ นะครับ ค่า AFPD เท่ากันนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สาย mix ก็คือเอาผลรวมต่างๆมาใช้นะครับ เห็นไหมครับ จะยิงแบบว่ามีนกออกติดคิบ่อยแล้วครับ มันเป็นการชดเชยแต่ค่าโดด จะยิงแรงกว่านิดหน่อยครับ เห็นไหมครับ การทำ damage จะต่างกันเลยนะครับ ที่เอา hunter มานี่คือว่าค่า ยิงมันคงที่มากกว่านะครับ ต่อไปก็จะเริ่มใส่ชุดนะครับ ใส่ครบเซตนะครับ ครับผมมานั่งคำนวณว่าทำไมมันต่างกันเนี่ย เห็นไหมครับ ยิงนะครับ ใกล้เคียงกันมากครับ เห็นไหมครับ ค่านกออกจะไม่เท่ากันนะ เพราะว่าอันนี้ค่า DEX ค่า INT คือ1นะครับ ส่วนอันนี้ สาย mix สาย mix นี่ครับ INT 28 นะครับ นกออก 900 กว่านะครับ นี่ครับ 994 อันนี้นกไม่ค่อยออกนะครับ แต่จะคิแรงกว่าหน่อยนึงนะครับ สายโดดนะครับ จะต่างกันแค่นิดเดียวเองครับ ระหว่างสายโดดกับสาย mix นะครับ สายโดดมีข้อดียังไง ตอนที่เลเวล100นะครับ จะสามารถไปใส่รองเท้าพวกเทมได้ครับ เพราะว่าค่า DEX จะสูงนะครับ ดูสิครับ ผมนั่งเก็บ point ไว้เพื่อจะอัพระหว่าง อัพสาย mix ตันกับสาย ก็สายโดดตันนะครับ ว่าความแรงจะต่างกันขนาดไหนนะครับ ครับ ดูการยิงและความต่างนะครับ นั่งปั้นทั้งสองตัวพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ ครับผมเห็นไหมครับ ระหว่างสายโดดกับสายมิกนะครับ จะยิงต่างกันมากนะครับ ผมสายมิกจะ ยิงสนุกกว่าเนาะเล็กน้อยครับ เพราะว่า นกออกบ่อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาอัพค่าสายมิกให้สุดก่อนนะครับ สายมิกสุดก็คือของผมนี่จะอยู่ DEX ที่ 66 นะครับ แล้วค่าอินจะเป็น 44 นะครับ นะครับผม เพราะว่าอีก 4 เวลที่เหลือนี่คือจะลงค่าวิทย์นี่คือสุดของสายมิกนะครับ ตอนนี้ก็มาดูนะครับว่า ยิงเท่าไหร่ 476 นะครับ นกออก 1,050 นะครับ แล้วเรามาดูสายโดดนะครับ สายโดดนี่คือจะ เอา DEX 99 เลยครับผม เพื่อจะเห็นความต่างครับว่ามันต่างกันขนาดไหนครับ สายโดดนะครับ นะครับ สายโดดนะครับ เห็นไหมครับ damage จะยิงดอกละ 500 กว่า 540 ส่วนอันนี้สาย mix จะยิงอยู่ที่ 480 นะครับ ต่างประมาณ 20 หน่วยนะครับ โดยสังเกตของผมก็คือต่างประมาณ 20 หน่วยก็คือประมาณว่า ค่า DEX เนี่ยมันห่างประมาณ เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 30 หน่วยก็คือพูดง่ายๆคือความแรงต่างกันที่อยู่ที่ค่า DEX เลยครับ หายไป 30 หน่วยครับผม ส่วนค่ารวม ATK นะครับ เห็นไหมครับ สายโดดจะอยู่ที่ 158 ส่วนสาย mix จะอยู่ 143 นะครับ จะต่างกัน 15 หน่วย 15 หน่วยนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงนะครับ มันจะยิงกันห่างประมาณ 30 หน่วยนะครับ เพราะว่าค่า DEX อันนี้สูงกว่า เหมือนแบบ 2 เท่าของค่า ATK ที่หายไปนะครับ ของค่า DEX นะครับ เพราะว่า เอาค่า DEX มาลบกันนะครับ ค่า DEX ของ 99 ลบ 66 นะครับ ห่างกัน 33 หน่วยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะทำได้อยู่ที่ 490 บวกอีก 33 ก็คือ 520 นะครับ ส่วนค่าสายโดดนะครับ จะเริ่มตั้งแต่ 520 ถึง 560 นะครับ ที่เห็นแวบๆนะครับ เห็นไหมครับ คือต่างกันไม่มากครับ แต่ว่าดูค่านกนะครับ จะออกบ่อยและค่านะครับ ขึ้นอยู่ความชอบแต่ละบุคคลเลยนะครับ ว่าระหว่างสายโดดกับสาย mix นี่แตกต่างกันยังไง สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างเห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือสายโดดน่ะจะค่า heat เยอะกว่า น่าจะทำ damage ได้เยอะกว่าที่จุดค่า heat นี่นะครับ ส่วนค่าฟรีในการหลบ monster จะสู้สาย mix ไม่ได้ครับ สาย mix จะหลบได้ดีกว่า เพราะว่าสาย mix อยู่ที่ 314 นะครับ จะหลบได้ดีกว่า ส่วนค่า MATK นะครับ การโดนเวทนะครับ ส่วนสาย mix เนี่ยจะโดนเวทเบากว่านะครับ เบากว่าครึ่งหนึ่ง สมมุติว่าสายโดดโดนมา 200 ลบไป 70 ก็จะโดนแค่ 130 แต่สาย mix อ่ะโดน 200 จะโดนแค่ 60 นะครับ อันนี้คือเทียบค่า defense ค่าพลังป้องกันนะครับโดน 200 เนี่ยจะโดนแค่ดูผิดนะครับเห็นไหมครับ จะโดนเวทเบากว่าประมาณ 30 หน่วยนะครับครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยครับมาอัพค่าลักให้นกออกก็ได้ครับผมครับผม นี่คือระหว่างสาย mix กับสายโดดนะครับ ว่ามันแตกต่างกันประมาณไหนนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือว่าสายโดดจะยิง 540 กว่า สาย mix จะยิงอยู่ที่ 448 ครับผม ครับผมนี่คือความแตกต่างนะครับ ค่าคีก็จะแรงกว่าครับ คือจะต่างกันนิดเดียวครับ แต่ว่าลูกเล่นจะต่างกันนิดหน่อยครับ ส่วนสาย mix นี่คือจะแบกน้ำหนักได้เยอะกว่า เห็นไหมครับ เพราะมีค่า STR นะครับ เพิ่มน้ำหนักนี่คือแบกน้ำหนักได้ถึง 3,240 ส่วนสายโดดนะครับ จะแบกน้ำหนักได้ที่ 2,900 นะครับครับที่ 2,900 นะครับนะครับครับผมเห็นไหมครับ จะอยู่ที่ 2,900 นะครับ เห็นไหมครับ ต่างกันหลาย น้ำหนักนี่ประมาณกี่หน่วยนะ ประมาณ 300 กว่าหน่วยเลยครับ แบกกระสุนนี่ต่างกันเลยครับผม อันนี้ผมก็ตั้งใจมานั่งเล่นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่าระหว่างสาย mix กับสายโดดนะครับ ต่างกันขนาดไหนครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมก็ชอบเล่นสาย mix ครับ เพราะว่ามันก็ไม่แตกต่างกับสายโดดเท่าไหร่ แต่ลูกเล่นจะได้เยอะกว่าครับ อย่างน้อยเลือดก็ต้องมากกว่าแน่นอนครับ เพราะว่าสาย mix ที่เหลือจะอัพเป็นวิทแล้วนะครับ ถึงสายโดดจะอัพสายวิทเหมือนกันก็จะไม่มีค่า luck นะครับ คือสายโดดไอสาย mix อะคือ critical ก็จะบ่อยกว่า นิดหน่อยนะครับ นะครับ สาย mix อะค่า critical นะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ วันนี้ก็ขอมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ มานั่งปั้นตัวละครทั้งสองตัวเพื่อเทียบเลยนะครับ ว่าสาย mix กับสายโดดจะแตกต่างกันขนาดไหนครับ แล้วแต่ความชอบของบุคคลเลยครับ ว่าค่าแต่ status แต่ละค่านะครับ มีค่าเหมือนกันนะครับ เราก็เลือกใช้ให้เหมาะสมครับกับตัวละครที่เราจะเล่นนะครับ ก็ช่วยให้เราเล่นสบายขึ้นนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ากดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามก็จะเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คืนนี้นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ